ลำสิงห์ ชาแนลเด้อค่ะเด้ออันนี้กับหมอลำเพิ่นค่ะหมอลำเพิ่นบุตรีก็สิได้มาลำอ่าขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หมอลำเพิ่นนะเด้อค่ะเด้อ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ย โอ้ย บุญเอ้ยบุญละสาวหมอลำได้สร้าง คือบ่เป็นหนทางพ่อให้น้อง ได้เที่ยวตาย สั่งมีบาปมาแลนเขน จังมีเวรมาแลนละตองเอ้ยโอ้ยทำเอ้ยน้อง ห่างพี่ชาย สายแน่นเอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ น้อง ละมาบัดนี้ หันมาฟังก่อนละเกี่ยว พอปลาละเกี่ยวได้เปิดปอง ละทางลำยาวลำลอง ลำสลองให้แก่ท่าน มันหลายเรื่องแต่ผ่านมา ลำสมัยยุคก้าวหน้าลำหมู่ป่าบ่มีก่อน บ่มีบทอ่อนละซ้อน บ่ละละก่อนละไปใน เรื่อง สมัยเมืองสมัยเท้า คนบ่เอามา วาง ลำสินใจ รจนา ลำสมัยพื้นบ้าน โบราณละเขาเพิ่นบ่ ฟัง พวกลูกหลาน ผู้สูงวัยขอก่อนเด้อบอลบันเอาก่อนแบบทันการ ลำสมัยแกมโบราณ จางสิทา สมัย นี้ และบ่ให้เสียคดีเขาโบราณเฮาได้ สืบต่อ และบ่ให้เสียกกอไทยอีสานและภาคพื้น ถนอมไว้ สืบต่อไป สาวเพิ่นเป็นคนลำขอให้จำเด้อจื้อไว้ไปแวะแวะหา หรือสิโทรศัพท์มา หรือส่งไลน์ก็ยัง ได้ จาละในลงเพียงนี้โยวาทีไว้ นี่ก่อนลัง ข่าวพลพร เจ้าผู้พัวดอกซ้อนเอ้ยละลืมนี่น้อง หัวโอลามนา คำในสวงเอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟนหมอลำบ่ทัน เบา ขอกราบสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หมอลำเพิ่นด้วยนะคะกดติดตามให้พร้อมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ